วันนี้ สวัสดีครับ FC บอยสายในครับ วันนี้เรามาเปลี่ยนซีลหัวใจ ZX 200 ZX 5G นะครับ เรามาเปลี่ยนซีลหัวใจกันตอนนี้ช่างได้รื้อออกมาแล้วนะครับ นี่ช่างรื้อซีลรื้อ แกนออกมาแล้วนะซีลหัวใจ อยู่นี่ครับไปซื้อมาแล้วครับ นี่เลย ซีลหัวใจ นี่ครับเป็นอย่างนี้นะฮะสีฟ้าๆนะครับ มีทั้งหมด6ตัว แล้วก็มี กันฝุ่น แล้วกันน้ำมันนะครับ อีกอย่างละตัว ครับเป็นอย่างนี้นะซีลหัวใจครับ นี่ครับ นี่ครับ เดี๋ยว เราไปดูตัวที่ถอดไว้ นะครับนี่ซื้อมาเปลี่ยนแล้วนะฮะนี่นะ6ตัวนะครับใส่นี่ แล้วก็มีซีลกันฝุ่นอยู่ตรงนี้ อันนี้ก็เป็นคอตัวนี้ก็ใส่ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ นี่ นะครับนี่คือ ซีลหัวใจของ ZX นะครับ 200 ZX นะครับ เตรียมจะ ส่งลูกค้านะครับนี่ฮะถอดจากตรงนี้มานะครับ มาร์กสายมาร์กอะไรให้เรียบร้อยนะครับ พันไว้นะครับ พันไว้ พันไว้ สีแดงสีเขียวสีอะไรก็พันไว้ใส่ไว้ นะครับ เราก็ มาเปลี่ยน เมื่อวานนี้ เปลี่ยนถ่ายน้ำมัน นะครับเปลี่ยนกรอง ไพลอตแล้วก็เปลี่ยนตัวนี้นะครับน้ำมันตัวนี้ มันเกียร์ปั๊มตัวนี้นะครับเปลี่ยนเรียบร้อยแล้วครับ ร้อยละ ครับตอนนี้เปลี่ยนละ เดี๋ยวเรามาทำความสะอาดกัน ความสะอาด ทำความสะอาดตัวซีลตัวแกนตัวนี้นะ เดี๋ยวเขาจะล้าง
ได้ค่ะพี่ ได้ค่ะ
ใช้น้ำมันนะครับ ใช้น้ำมันล้างทำความสะอาด เม็ดหินเม็ดทรายเม็ดฝุ่นนะครับดูโอลิงด้วยดูโอลิงตัวนี้ด้วย ดูตัวนี้ด้วย ดูโอลิงตัวนี้อย่าให้หลุด หรือว่าถ้าหลุดก็ออกมาก็เก็บไว้นะ ครับ ทำความสะอาดแบบง่ายๆนะครับเพราะมันไม่เลอะ ไม่เลอะนะครับสี่มาแล้วโอเคไปเลย นี่ครับมาแล้วครับ สะอาด เศษหินเศษฝุ่นเศษ อะไรต่างๆแล้วก็ ล้างทำความสะอาดเขาด้วยน้ำมัน โซล่านะครับ ส่งน้ำยาล้าง ฝนตกนะครับเดี๋ยว ไปอีกคลิปหนึ่งนะครับเดี๋ยวเราไปดูอีกคลิปหนึ่งนะครับคลิปตอนใส่แล้วนะครับหรือตอนที่กำลังใส่นะครับตอนนี้ล้างก่อนนะครับให้ช่างเขาล้างก่อนนะครับ สวัสดีครับ